สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับแมนซิตี้ของเรานะครับก็ได้ปิดดีลคว้าทางด้านมามูดได้สำเร็จนะครับด้วยราคา แปดสิบ ล้านยูโรนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่า Manchester City เนี่ยได้ปิดดีลคว้าโอมันมามูดกองหน้าตัวเก่งทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบห้า ปีจากแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัวนะครับยังไม่เปิดเผยแต่ว่าหลายสื่อคาดว่าประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรรวมโบนัสตามรายงานเปิดเผยว่าเจ้าตัวแสดงความต้องการย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าตั้งแต่แรกแล้วและพร้อมจะเติมเกมรุกในระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับโอมันมามูดตอนนี้นะครับได้มาสามตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ก็คือกองหลังสองคนนะครับแล้วก็กองหน้าหนึ่งคนนะครับเหลืออีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือในตำแหน่งกลางรับนะครับมาสรุปกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ Manchester City ของเรานะครับได้ใครมาบ้างแล้วโดยสามคนที่แมนซิตี้ได้มานะครับก็คือคนแรกนะครับโอมามามูดกองหน้าทีมชาติอียิปต์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับจากแฟรงก์เฟิร์ตเซ็นสัญญา ห้า ปีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะครับและค่าตัวก็ประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับอันนี้จากแหล่งข่าวสื่อต่างประเทศนะครับ คนที่สองนะครับอับดุลคาดีคูซานอฟนะครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในเอเชียอายุ ยี่สิบ ปีจากอุซเบกิสถานนะครับถูกดึงเข้ามาใช้งานในระยะยาวเซ็นสัญญา สี่ ปีบวกออปชั่นเพิ่ม หนึ่ง ปี ค่าตัวก็ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับอีกคนนึงนะครับวิกเตอร์เลสนะครับหรือว่าวิกเตอร์เฮดนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะออกเสียงยังไงกันเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่มากพรสวรรค์ชาวบราซิลนะครับ ที่ตอนนี้เรือใบสีฟ้าก็ได้เซ็นสัญญาแล้วนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับเรือใบสีฟ้าเพราะว่าเจ้าตัวนะครับนอกจากจะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ยังสามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกด้วย โอ้แฟนๆชาวเรือใบสีฟ้านี่ตอนนี้นะครับรอชมผลงานกันได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับแมนซิตี้ของเรานะครับมีกองหน้าเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับเป็นหน้าธรรมชาติอย่างโอมานมามูดนะครับโอมานมามูดนะครับก็ มีความสามารถที่เรียกว่าโดดเด่นเลยนะครับ เจ้าตัวนะครับยังสามารถที่จะกระชากลากเลื้อยแล้วก็ยังมีเทคนิคเฉพาะตัวและสามารถจบสกอร์ได้คมด้วยนะครับเอามาช่วยเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ความสามารถของเออร์ลิงฮาแลนด์ในตอนนี้ก็คือศูนย์หน้าตัวเป้าโดยธรรมชาติขนาดแท้ ก็คือส่งบอลมาให้ถึงเขานะครับส่วนการทำประตูเนี่ยเป็นหน้าที่ของเออร์ลิงฮาแลนด์เท่านั้น มามูดนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ย แมนซิตี้ของเราเนี่ยจะกลับเข้าไปสู่ top four ได้แน่นอนนะครับอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ามีข่าวกับแมนซิตี้นะครับก็คืออันเดียคัมเบโซนะครับ อันเดียคัมเบโซนะครับก็เป็นชื่อที่หลายๆคนเนี่ย เคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับเจ้าตัวนะครับเล่นอยู่ใน เซเรียอานะครับโรมาโน่นะครับเขาได้รายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้เดินหน้าเสริมทัพไม่หยุดและล่าสุดนะครับมีแผนเจรจาโดยตรงกับยูเวนตุสในวันศุกร์นี้เพื่อปิดดีลคว้าตัวอันเดียแคมเบโซแบ็กซ้ายสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบสี่ ปีมาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องคัมเบโซนะครับคือเจ้าตัวนะครับมีไอดอลเป็นอดีตนักเตะของเรือใบสีฟ้าอย่างเจาคันเซโลนะครับที่ย้ายไปเล่นในซาอุโปรลีกนะครับ คัมเบโซนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าเก่งมากเลยนะฮะถ้าเกิดว่าได้มาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าทางฝั่งแบ็กซ้ายเนี่ย อาจจะอุดรอยรั่วให้กับแมนซิตี้ได้และอาจจะมาช่วยในส่วนของกวาดิโอได้นะครับ กวาดิโอก็ถือว่าเก่งนะครับแต่ว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้ก็มีดีบ้างมีร้ายบ้างสลับกันไปถ้าเกิดว่าได้คัมเบโซมาแบ่งเบาภาระสลับกันลงนะครับ ก็อาจจะอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระได้นะครับและแน่นอนนะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยในตำแหน่งเดียวกันมีสองคนมันจะทำให้ดูเป็นการบทเป็นการแข่งขันกันมันจะสามารถดึงศักยภาพของนักเตะออกมาได้ถึงขีดสุดนะครับทีนี้แหละเราจะรู้เลยว่าระหว่างแคมเบโซกับจอร์โก กวาดิโอใครจะเก่งกว่ากันแต่ว่าตำแหน่งจริงๆของจอร์โก กวาดิโอไม่ได้แบ็กซ้ายนะครับเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่ว่าจอร์โก กวาดิโอเนี่ยก็ เมื่อเข้ามาแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั้นยังว่างอยู่นะครับ เป๊ปก็เลยให้ไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและเจ้าตัวก็ทำได้ดีด้วยขาดแค่ความเร็วนะครับความคล่องตัวเนี่ยมีแล้วจบสกอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าความเหนียวแน่นแล้วก็ ความเสมอต้นเสมอปลายยังไม่ดีพอสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีข้อสงสัยสำหรับยอตโก กวาดิโอเลยแต่ตอนนี้นะครับเรากำลังจะได้แบ็กซ้ายมาร่วมทัพอีกคนหนึ่งก็คือกัมเบโซ ชื่อนี้การันตีได้นะครับอ่ะสำหรับใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับหากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ